สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าใคร support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะ support แล้วรบกวน add ไลน์มาให้แม่หมอด้วยนะคะวันนี้ค่ำคืนนี้ทุกคนเห็นแปลกๆใช่ไหมคะใช่ค่ะเราตั้งใจทำแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณเป็น1ในล้าน1ใน70ล้านคนนะคะที่จะได้เจอคลิปนี้นั่นเอง คลิปนี้เป็นคลิปเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณฐานหลักเมืองศาลหลักเมืองที่คุณพำนักอาศัยไม่ว่าจะเป็นคนชาวต่างชาติหรือคนไทยคุณอยู่ตรงไหนก็มีศาลหลักเมืองเพราะฉะนั้นนี่คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับอยู่ที่ศาลหลักเมืองต้องการจะสื่อสารกับคุณนะคะมีท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรุณปักท่านท้าวธนารถและนี่คือศาลหลักเมืองหรือนะคะพระธาตุนั่นเองถ้าคุณไปไหว้ศาลหลักเมืองคุณอย่าลืมผูกผ้านะคะผ้าสีตามที่ประจำวันเกิดเอาขึ้นก่อนแล้วนะคะผูกเสร็จแล้วให้มีชื่อเสียงโด่งดังให้ตั้งหลักตั้งฐานได้ในเสาห้านี้นั่นเองอย่าลืมเพราะเราต้องการมาย้ำให้ทุกคนให้ได้ทำแล้วชีวิตของคุณจะตั้งหลักได้นั่นเองและยิ่งเป็นเสาห้า1ปีมี1ครั้งเท่านั้นนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้เราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้รักษาทรัพย์ผู้คุ้มครองเมืองผู้คุ้มครองประเทศไทยจังหวัดหรือที่คุณพำนักอยู่ในต่างแดนถ้าเป็นต่างแดนก็คือวัดวาอารามหรือที่อยู่กงสุลนั่นแหละค่ะเป็นดินแดนของประเทศไทยนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะเราก็เลยตั้งชื่อแบบนี้นั่นเองนะคะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ศาลหลักเมืองนะคะต้องการบอกให้คุณนะคะไปไหว้ไปสักการะเพื่อนะคะชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังความมั่นคงจะเกิดในชีวิตคุณนั่นเองนะคะเทวดาผู้รักษาทรัพย์สิ่งต่างๆจะอยู่ในที่ศาลหลักเมืองให้คุณรีบไปก่อนรีบไปก่อนวันสงกรานต์ก็ยิ่งดีนั่นเองนะคะทุกคนนะคะนี่คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะที่สถิตอยู่ที่ศาลหลักเมืองไม่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาในกรุงเทพนะคะทุกจังหวัดมีศาลหลักเมืองค่ะแต่ให้คุณไหว้ทั้ง4ทิศนะคะเพื่อของานขอเงินขอความสำเร็จขอความรักขอความมั่นคงขอความอุดมสมบูรณ์มีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บให้เทวดาที่รักษาทรัพย์เปิดโภคทรัพย์ให้คุณมีความยั่งยืนในชีวิตนั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะณตอนนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ประจำศาลหลักเมืองนะคะที่คุณกำลังจะไปเคารพนะคะไปผูกผ้าหรือไปไหว้ไปสักการะท่านท่านอยากจะบอกอะไรคุณคะนะคะให้บอกออกมาเลยค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คือ King of Swords ความสำเร็จบารมีคุณไปขอบารมี ถ้าคุณอยากจะมีบารมี ถ้าตอนนี้คุณมีความขัดแย้งหรือคุณพูดอะไร คนก็ไม่ให้ความเชื่อถือคุณให้คุณไปขอบารมีจากศาลหลักเมือง แล้วเวลาเข้าในศาลหลักเมืองให้คุณไหว้ทางทิศนะคะ ทางทิศเหนือก่อนนั่นเอง ทิศเหนือคือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณจะเปิดประตูทางด้านการเงินให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือ Page of Pentacles นั่นเองท้าวเวสสุวรรณจะเปิดประตูทางด้านการเงินให้กับคุณค่ะ และบารมีของคุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับบารมีก่อน เมื่อบารมีมาอะไรก็จะตามมาทั้งหมดทั้งสิ้น ณ ในเวลานี้สิ่งที่คุณไปขอคุณจะสำเร็จในด้านการเงินชื่อเสียงนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่ก็จะมาลายหายสิ้นนั่นเองนะคะ และอย่าลืมผูกนะคะ ผูกนะคะ เขาเรียกว่าผูกอะไรนะคะ ผูกผ้านะคะ ประจำสีวันเกิดให้เอาสีวันเกิดอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ทุกคนก่อนจะผูกให้ไหว้ก่อนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถวายบุญให้กับเทวดาที่อยู่ศาลหลักเมืองตรงนั้นนะคะ แล้วค่อยขอพรนั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะในตอนนี้เวลานี้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำศาลหลักเมือง ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ เพราะอะไรท่านถึงอยากจะมาสื่อกับคุณนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Oh my god ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณไปไหว้ นะคะไหว้ทิศเหนือ ทิศเหนือทิศใต้ ท่านท้าววิรุฬหก ท่านท้าววิรุฬหกนะคะ นี่คือท่านท้าววิรุฬหกนะคะ การงานของคุณก็จะสำเร็จนั่นเองนะคะ การงานของคุณที่ตอนนี้มันยังไม่สำเร็จ มันยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณไปขอแต่อย่าลืมถวายพรให้กับพระองค์ท่านก่อน ก่อนที่คุณจะขอพรจากพระองค์ท่าน หมายความว่าข้าพเจ้านายนางตืดๆนะคะ ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ จงทรงพระชนอายุยืนนาน จงทรงพยานบารมีสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ และบทสวดนะคะ ของศาลหลักเมืองแต่ละศาลหลักเมืองมีอยู่นะคะ ทุกคนคะนะคะ ไปไหว้นะคะ ยิ่งเสาห้ายิ่งดี เสาหลักเห็นไหมคะ เสาห้าก็คือเสาหลักของบ้านของเมืองนั่นเองนะคะ ทุกคน 1 ปีมี 1 ครั้งเราถึงบอกว่าคุณเป็นคนโชคดีหลายล้านคนที่เขาไม่ได้รับรู้ว่าทำไมเสาห้าต้องเกิดขึ้น เสาห้าเป็นวันแรง แม้คุณจะมีโรคภัยไข้เจ็บ มีวิบากกรรมขนาดไหน เมื่อคุณไปไหว้เสาห้าที่ศาลหลักเมืองชีวิตคุณมีแต่ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตนะคะ save ได้ save แล้วก็แชร์ได้แชร์คลิปนี้นะคะ แล้วจะบังเกิดผลดีกับคนที่เหมือนคุณเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆของคุณนั่นเองค่ะ แล้วนี่การงานของคุณก็จะมีความมั่นคงค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะถามว่าพรุ่งนี้แม่หมอไปไหมไปค่ะพรุ่งนี้แม่หมอไปค่ะนะคะแล้วนี่อะไรคะนี่คือ8ชื่อเสียงโด่งดังการงานของคุณนับจากนี้ปี68จะมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังนะคะแล้วก็จะมีการขยายอาณาเขตไปต่างประเทศด้วยนะคะนี่คือ10ไม้เท้าการงานของคุณจะมีเข้ามามากมายและอย่าลืมไปไหว้พระธาตุพระธาตุตรงไหนก็ได้ค่ะนะคะไม่จำเป็นจะท่องเข้ามาในประเทศในกรุงเทพนะคะพระธาตุมีหลายพระธาตุนะคะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกและเมื่อคุณสักครั้งหนึ่งถ้าคุณได้ไปไหว้พระธาตุในปี68ชีวิตคุณไม่มีทางจมไม่มีทางร่วงนะคะมีแต่จะเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะณช่วงเสาร์ห้านี้นะคะให้คุณไปไหว้ก่อนปีใหม่ไทยยิ่งดีค่ะชีวิตคุณจะได้ปรับเปลี่ยนเร็วมากขึ้นนี่คือนะคะนี่คืออะไรคะ8ไม้เท้านั่นเองความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการงานคุณอยากประสบความสำเร็จคุณอยากมีชื่อเสียงเหมือนแต่ของทิเบตไหมคะเสียงดังกังวานแค่ใช้นะคะพระนะคะมาเป่าก็เสียงดังไปทั่วราชอาณาจักรทิเบตแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วคุณปรารถนาจะมีเงินมีทรัพย์เป็นของตัวเองคุณก็จะได้ทรัพย์ได้เงินเป็นของตัวเองถ้าคุณอยู่กรุงเทพคุณไป นะคะเมื่อผูกเสร็จแล้วเข้าไปในศาลหลักเมืองไปไหว้นะคะทั้งสี่ทิศไปไหว้เทพรักษ์เสร็จออกมาไปปิดทองนะคะพระคลังสมบัตินะคะปิดทองพระคลังสมบัติที่ท่านถือดอกบัวถ้าในศาลหลักเมืองที่ในกรุงเทพจะถือดอกบัวแล้วก็ถืออีกมือนึง ถือพระขันใช่ไหมคะพระขันคือความสำเร็จดอกบัวนะคะดอกบัวก็คือ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรักแต่บางที่นะคะ พระคลังสมบัติจะถือถุงเงินถุงทองคุณแปะที่ถุงเงินถุงทองท่านนั่นแหละค่ะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่คือคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะเงินทุกสิ่งทุกอย่างจะหลั่งไหลเข้ามาคุณปรารถนาเงินคุณจะได้ชื่อเสียงของคุณโด่งดังเมื่อชื่อเสียงของคุณโด่งดังการเงินก็จะเข้ามามันถึงฤดูเก็บเกี่ยวอย่าอ่อมอย่ายมนั่นเองนะคะชีวิตคุณจะมีแต่การเปลี่ยนไปไม่มีคำว่าสั่นคลอนแน่นอนเมื่อคุณได้ไหว้ศาลหลักเมืองนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนนะคะสิ่งที่คุณเจ็บป่วยหรือว่าสิ่งที่คุณมีปัญหาอยู่ณตอนนี้ปัญหาที่คลุมเครือปัญหาที่ทำให้คุณคิดมากคิดเยอะเป็นกังวลบางเรื่องมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะแต่คุณก็มีความกังวลล่วงหน้าไปก่อนคุณไปไหว้ซะวันเสาร์นี้ แล้วไปเอาน้ำมนต์มานะคะ มาอาบมาพรมทั้งบ้านคุณนะคะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตคุณ แล้วคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนั่นเองนะคะ นี่คือเทวดาเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณศาลหลักเมืองนะคะ ถ้าคุณอยู่ต่างแดน กงสุลเป็นสถานที่ของเมืองไทยนะคะ กงสุลไทยนะคะ หรือวัดนะคะ วัดเล็กวัดใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันค่ะทุกคนนะคะ มีแน่นอนมีพระธาตุหรือมีศาลหลักเมืองเล็กๆ ไปไหว้เลยค่ะ ถ้าไม่มีศาลหลักเมืองไหว้พระแม่ธรณีนะคะ ไหว้พระแม่ธรณีก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือจัดเมนสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณนะคะ อธิษฐานตั้งคำอธิษฐานที่เราบอกว่าถ้าไม่มีให้ไปขอพระแม่ธรณี ถ้าใครอยู่กรุงเทพ อยู่ตกทม วันเสาร์คุณไหว้เลยค่ะ แล้วศาลหลักเมืองอยู่ใกล้อยู่ติดกับพระแม่ธรณี คุณไปไหว้พระแม่ธรณีได้เลยค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ พระแม่ธรณีควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าโลกใต้บาดาลก็เช่นกัน นั่นเองค่ะ นี่คือจัดเมนสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จโดยดี นั่นเองนะคะ นี่คือจัดเมนนะคะคำอธิษฐานของคุณจะได้ดั่งใจหมายคำอธิษฐานของคุณที่คุณไปขอที่ไหนไม่เคยได้ คุณไปขออย่างไรก็ไม่เคยได้ นั่นแสดงว่ายังไม่ถึงจังหวะชีวิตคุณ และตอนนี้เสาห้าคือเสาที่แรงที่สุด คุณไปขอแล้วเป็นวันหยุดของคุณด้วย เราเชื่อว่าหลายๆ คนเป็นวันหยุดที่เรามาพูดก่อนบอกก่อน เพราะว่านี่คือสื่อนะคะ จากเทวดาพรหมเทพทั้งหลายทั้ง 20 ชั้นพรหม20 ทั้ง 20 ชั้นพรหม 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล รวมตัวในวันเสาร์ห้าเราเลยมาบอกพวกคุณก่อน เราถึงบอกว่าพวกคุณโชคดีที่ได้มาดูคลิปนี้ก่อนใครนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปัญหาในเรื่องความรักความอ่อมความยมนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางละได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมนะคะ หรือจุดที่คุณมันหนักหนาชีวิตคุณนี้นะคะ คุณไปขอความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงกับศาลหลักเมืองนี้แหละค่ะ ชีวิตที่มันอ่อมมันยมหรือว่าปัญหาอุปสรรค แม้แต่เงินไม่มี คุณก็จะมีเงินเข้ามา นั่นเองเมื่อเกิดเสาห้าเป็นวันแรงด้วยนะคะ เราบอกเลย เพราะว่าเป็นวันพระด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคน คุณไหว้ตรงนั้นแล้วก็ไหว้พระแม่ธรณี แล้วข้ามไปอีกทีไปไหว้พระพิฆเนศยังได้เลย เพราะตอนนี้เขาเปิดให้เข้าฟรีตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 เมษายน นั่นเองแล้วก็ไปไหว้พระพุทธนรสิงห์นะคะ ที่ พิพิธภัณฑ์นั่นแหละค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเพื่อตั้งหลักในชีวิตคุณ คุณอยากมีความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดไหว้ที่ศาลหลักเมืองคุณเลยค่ะนะคะ ถ้าใครเดินทางไม่ได้ก่อนปีใหม่ไทยนะคะ ก่อนวันที่ 14 คุณไปไหว้เลยค่ะนะคะ แล้วดวงชะตาชีวิตคุณจะตั้งหลักตั้งฐาน ทำไมเราถึงบอกว่าให้ไปไหว้เสาห้านะคะ เพราะวันเสาร์ เสาร์ก็คือเสาหลักเมือง แล้วมาตรงกับเสาห้าพอดี โอ้โห ไม่มีอะไรจะโคตรดีขนาดนี้แล้วค่ะทุกคนนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน The Moon นะคะ ช่วงเวลานี้ คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องการงานของคุณ คุณตัดสินใจปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ออก คุณไปขอ แล้วบางสิ่งบางอย่างมันจะปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบทำให้คุณคิดอะไรออก สิ่งที่คุณคิดไม่ออก สิ่งที่มันมืดมืด หรือว่าคุณมีความกังวลอยู่นิดๆนะคะ มันจะมาลายหายสิ้น พอคุณเดินออกมาจากศาลหลักเมืองนะ คุณจะมีโชค คุณจะมีความสุข เหมือนคุณได้ออกประตูใหม่ นั่นเอง เหมือนคุณได้รับชีวิตใหม่นะคะ คุณจะออกทางไหนก็ได้ จะออกทางเหนือ จะออกทางทิศตะวันตก หรือทิศตะวันออกก็ได้นั่นเองนะคะ ถ้าออกทางทิศตะวันตก คุณจะไปเจอวัดพระแก้ว ถ้าในกรุงเทพนะ ถ้าออกทางทิศเหนือก็จะไปเจอ เดินอีกทีก็ไปเจอพระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ ถ้าเดินทางทิศใต้ก็จะ อะไรนะ ทหารใช่ไหมคะ กระทรวงกลาโหมใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ ความเข้มแข็ง ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ ท่านกำลังจะมาปัดเป่านะคะ ปัดเป่าให้คุณหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่คุณเป็นอยู่ณขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานที่แก้ไขแล้วแก้ไขอีกก็แก้ไขไม่ได้สักที คิดไม่ตกนั่นเอง เขาเรียกว่าคิดไม่ตกใช่ไหมคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดบอกด้วยนะคะ และนี่คือ8ถ้วยนะคะ 8ถ้วยถามว่าคุณมีความสุขตรง8ถ้วยไหม มี แต่มันสุขยังไม่เต็มที่ คุณอยากได้10ถ้วย คุณอยากให้มีอนาคตครอบครัวคุณดีกว่านี้ คุณก็ต้องเดินออกมาจากจุดที่มันทำให้คุณหมด passion นั่นเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาพรหมเทพทั้งหลายที่ต่างมารวมกัน ยิ่งเสาห้า โอ้โห เราบอกเลยว่าโคตรดีเลยของปีนี้ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือก่อนปีใหม่ไทยด้วยซ้ำต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ โชคแล้วเมื่อคุณเดินออกมา สิ่งที่คุณจะได้รับก่อนเลยนะคะ สิ่งที่จะแปรเปลี่ยนผันชีวิตของคุณจากร้ายกลายเป็นดี ก็คือคุณจะมีโชค มีลาภให้คุณปล่อยวาง ให้คุณสละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีสภาพจิตใจอะไรที่มันทำให้จิตใจคุณไม่ผ่องไม่ใสจิตใจคุณไม่ราบรื่น จิตใจคุณอ่อมจิตใจคุณยมให้คุณปล่อยวางซะแล้วคุณจะได้นี่ค่ะ คุณอยากมีโชคใช่ไหมคะ คุณได้โชคคุณได้ลาภแน่ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ นี่คืออะไรคะท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ ทางทิศเหนือนั่นเอง ท่านจะมอบชี้ทางโชคลาภให้กับคุณและมอบบารมีให้กับคุณนั่นเอง และถ้าใครอยู่กรุงเทพพอไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จ อย่าลืมไปไหว้วัดพระธาตุนะคะ วัดพระธาตุอยู่ตรงข้าม อยู่ติดกับมอธรรมศาสตร์ตรงข้ามกับมอธรรมศาสตร์อะค่ะนะคะ อยู่ตรงสนามหลวงนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 Temperance เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณจะต้องได้ที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าที่หลับที่นอน หรือว่าสถานที่ทำงานใหม่ๆ หรือย้ายสภาวะจิตใจของคุณก็ได้จากจิตใจที่เคยห่อเหี่ยว อกตม ขมขื่นโศกอะไรก็ตามไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะทั้งอ่อมทั้งยมทั้งอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ คุณไปตั้งหลักตั้งฐาน แล้วก็ตั้งจิตใจ แล้วก็นั่งสมาธิก็ได้บางคนนั่งสมาธิ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนนั้นคนจะแน่นหรือเปล่านั่นเองนะคะ จะมีที่นั่งสมาธิ ถ้าไม่มีที่นั่งสมาธิ ให้คุณไปนั่งสมาธิในวัดพระแก้วยังได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์มันจะเยอะนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้คนน้อยอยู่ค่ะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมา นั่นเองเป็นถึงวาระดี ดีไม่ดีคุณอาจจะไปเข้าไปเจอวันมงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำพิธีก็ได้ ยิ่งเป็นบุญมงคลกับพวกคุณที่เข้าไปในวัดพระแก้วในวันที่เสาร์ห้าด้วยซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ ใครคะ ใครกังวลคะ ใครลังเล คุณกำลัง ถ้านะคะ บางคนมีความเป็นกังวลในเรื่องความรัก การก้าวเดินออกมาจากใครสักคน การก้าวเดินออกมา แน่นอนมันอยู่กับคุณมานาน ความทุกข์ ความอ่อม ความยม มันอยู่กับคุณมานาน คุณจะทิ้งคุณก็เสียดาย ใช่ไหมคะ เหมือนเสื้อผ้าที่คุณใส่ ถึงแม้ว่ามันเก่าแล้ว คุณก็ไม่อยากทิ้ง คุณก็เสียดาย ทั้งที่ตัวนั้นอ่ะ มันก็ยางยืด มันก็ย้วย มันก็อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ด้วยความรักนะคะ คุณก็ไม่กล้าทิ้ง นี่แหละค่ะ ก็เหมือนชีวิตของคุณ คุณยังตัดสินใจไม่ได้เลย นั่นเองนะคะ นับจากนี้ นี่แหละค่ะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้ง 20 ชั้นพรหม 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ท่านจะมา ปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้น 1,000,000%ค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะอ่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถวายดอกไม้แล้วคือนี่คืออะไร นี่คือราชินีถือไม้เท้า การงานของคุณที่มันติดขัดอยู่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันแค่จิบจิบ เพราะว่าอีกอนาคตในปี 68 ชื่อเสียงหน้าที่การงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเมื่อคุณได้ไหว้เสาหลักเมืองในวันเสาร์ห้าหรือก่อนปีใหม่ไทยนะคะ เป็นการตั้งหลักตั้งฐานตั้งชีวิตของคุณ นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกความสำเร็จก้าวเข้ามาหาคุณแล้วคุณเป็นคน1ใน100 1ใน70ล้านคนที่ได้มาดูคลิปแม่หมอนั่นเองต่อค่ะนะคะ นี่คือฐานะการงานของคุณ คุณจะได้เฉิดฉาย คุณจะสวยขึ้น มีแต่คนมารักมาชอบ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณจะมีความสวย คุณจะมีออร่า คุณจะมีเสน่ห์ในตัวของคุณ คุณจะมีความ proud ในตัวของคุณนั่นเอง คุณจะมีความ active นะคะ active ในด้านการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะดีขึ้นและดีขึ้นและดีขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่อะไรคะ อย่าลืมนะคะ เหมือนคุณผูกเวรผูกกรรมไว้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่ เมื่อคุณได้นะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองก็อย่าลืมผูกผ้า7สี6ศอกหรือว่า3ศอกหรืออะไรก็ได้ จะ3ศอก6ศอก7ศอกก็ได้ แต่ว่าสีใน3สีนั้นใน7สีนั้นต้องมีสีประจำวันเกิดของคุณเท่านั้นนะคะ จะต้องใครเกิดสีวันพุธสีเขียววันเสาร์สีม่วงนะคะ คุณต้องเอาสีม่วงขึ้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีสีม่วงหรือถ้าคุณอยากซื้อไปเอง คุณก็ซื้อ3สี 3สีคือพระรัตนตรัย ถ้า5สีก็คือพระปัจเจกพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะทุกคนค่ะนะคะ แล้วอย่าลืมซื้อ ก็5สี6สีก็ประมาณ30บาทเองค่ะทุกคนนะคะ ที่เราซื้อที่ไหนคะ ร้านครูดูร้านสังฆภัณฑ์ค่ะ ร้านสังฆภัณฑ์นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนคุณได้นะคะ ผูกชะตาชีวิตตั้งหลักตั้งฐานในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ผูกชะตาชีวิตณปีนี้ไว้กับที่ศาลหลักเมืองให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อกสักทีวิบากกรรมต่างๆ จะได้คลี่คลายหลุดออกไปจากชีวิตคุณสักทีนั่นเองต่อค่ะ นะคะ โอ้โห4ดาบนะคะ วันที่4ไม่เกินนะคะ วันที่4 8ดาบแล้วก็4ดาบนะคะ4ดาบเมื่อคุณได้นะคะ ได้ผูกหรือว่าได้ ไปไหว้ศาลหลักเมืองระยะเวลารอเย็นให้พอรอให้เป็นไม่เกิน4วัน สิ่งดีงามมันจะมาหาคุณ คุณอยากมีโชคลาภใช่ไหม คุณจะได้โชคลาภนะคะ ระยะเวลา4วันนะคะ ภายในเดือน4นี้แหละค่ะ เพราะนะคะ ดาบมันเร็วมากนะคะ เป็นดาบก็คือชาวธาตุลมนั่นเองเปรียบเสมือนว่าเป็นลมนั่นเองนะคะ มันจะมาเร็วมากนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ที่ประจำอยู่ที่ฐานศาลหลักเมือง ที่คุณพำนักอาศัยอยู่ต่างแดนก็สามารถไหว้ได้นั่นเอง ถ้ามีพระธาตุแบบนี้ พระธาตุแบบไหนก็ได้ ขอให้คุณศรัทธา จะพระธาตุแบบนี้ก็ได้เหมือนพระธาตุแบบเนี้ย พระธาตุทรงระฆังเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เหมือนชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะการงานที่ติดขัดเหรอคะนะคะเราบอกแล้วว่าการงานและการเงินจะมาพร้อมกันคุณเห็นไหมคะนี่คือท้าวเวสสุวรรณนี่คือท่านท้าววิรุฬหกนั่นเองหรือว่าท่านไม่แน่ใจนะคะว่าถือพินนี่ว่าท่านท้าววิรุฬหกหรือว่าท่านท้าวธนรสหรือว่าท่านท้าววิรุณปักนะคะนี่คือ เด็กถือไม้เท้าและนี่คือเด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะทุกคนมาต่อค่ะนะคะนี่คือสิ่งนะคะการงานของคุณนับจากนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังที่คุณพัฒนามายาวนานที่คุณต่อสู้กับงานนะคะธุรกิจการงานบางคนไม่ได้ทำงานแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาจ้างให้ไปช่วยงานนั้นงานนี้นี่แหละค่ะคุณก็จะได้เข้าสังคมนั่นเองนะคะทุกคนค่ะต่อค่ะ เหมือนอยากจะออกมาทั้งสองใบเลยนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะและนี่คือพญาช้างสารคุณดูดิอย่าลืมไปไหว้พระพิฆเนศแล้วถวายดอกบัวอุ้ยทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนนี่คือดอกบัวที่สวยที่สุดนะช่วงเวลานี้คุณเคยเห็นดอกบัวสีนี้ไหมคะมันมีที่เดียวในประเทศไทยเราจำไม่ได้เพิ่งได้ชื่อมาชื่อเกสรอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะเป็นดอกบัวที่สวยที่สุดตามที่เราเห็นมาหรือว่าดอกกุหลาบก็ได้นะคะนี่คือองค์พระพิฆเนศมาบอกท่านฉีกท่านทรงคชสารมาบอกคุณเลยนั่นเองนะคะนี่คือเทวดานะคะองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะทุกคนอย่าลืมไหว้องค์พระพิฆเนศคุณศรัทธาองค์ไหนไปไหว้แต่อย่าลืมไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเท่านั้นเองนะคะแล้วการงานของคุณโอ้โห คุณผูกเลยค่ะการงานของคุณนับจากนี้เมื่อการงานเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะท่านจะปลดล็อกชีวิตคุณในเรื่องวิบากกรรมที่คุณเจอณตอนนี้แล้วการงานของคุณก็จะก้าวหน้านั่นเองนะคะแล้วอย่าโอ้โหสวยมากทุกคนเราอยากให้ดูดอกบัว หรือดอกกุหลาบไม่รู้ทุกคนดูดิสวยไหมสวยมากนะคะนี่คือคยสารช้างพญาท้าวพญาเหยียบเมือง นะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าพญาเหยียบเมืองนะทุกคนจำนี้ได้ไหมทุกคนจำที่คลิปวันก่อนที่เราทำไปไหมพระสุรินทราชอะค่ะพระสุรินทราชช้างเผือกเหยียบนาพระยาเหยียบเมือง ทุกคนท่านบอกเราว่าเด็กน้อยเอ๋ยเจ้าลืมเราแล้วเหรอ เจ้าเคยทำคลิปเราไว้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอสูรเรียกทรัพย์พญายักษ์เหยียบพญายักษ์เขย่าเมืองอุ้ยขนลุกพญายักษ์เขย่าเมืองนะคะพญายักษ์เขย่าเมืองช้างเผือกเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนั่นเองทุกคนโอ้ย my god my god ทุกคน โอ้ย ทุกคน ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะนี่คือนะคะช้างเผือกเหยียบนาพญาเหยียบเมืองพญาเหยียบเมืองคืออะไรคะบารมีนี่ค่ะพญาเหยียบเมืองนะคะนี่เลยค่ะนะคะต่อค่ะ ทุกคน5เหรียญคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเมื่อนะคะคุณไปไหว้ผูกผ้านะคะ7สี5สีค่ะ7สีหรือ5สีก็ได้แล้วนั่งสมาธิแล้วคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงินนี่ค่ะ1เหรียญคุณมี1เหรียญจัดเม้นคุณปรารถนาสิ่งใดเล่าคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาแล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนถ้าช่วงนี้คุณขาดแคลนอยู่นะคะนี่คือ ช้างเผือกเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองประเทศไทยก้าวสู่ความอุดมสมบูรณ์และคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะพญาเหยียบเมืองพญาเหยียบเมืองก็เหมือนคชสารเหมือนช้างเผือกนี่แหละค่ะพญาเหยียบเมืองนะคะหลายๆคนเห็นไหมคะในหลวงทรงเสด็จไปช่วยราษฎรนี่แหละค่ะพญาเหยียบเมืองนั่นเองหรือว่าผู้ว่าต่างๆผู้ว่าก็ตัวแทนของนะคะตัวแทนของในหลวงนั่นเองนะคะไปเข้าไปช่วยเหลือประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างและสิ่งที่ คุณจะได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยการเงินที่มันขาดแคลนคุณจะไม่ขาดแคลนคุณจะกลายเป็นพญาเหยียบเมืองนั่งเมืองราชานั่งเมืองนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะยุคแห่งศรีวิไลตั้งแต่ปี68ไปนะคะเดือนมิถุนาหลังจากสงกรานต์นี่โอ้โหชีวิตคุณ แล้วให้คุณเข้าใจนะอย่าหลงระเริงเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้นะคะให้ดูสิ่งที่ไม่ดีด้วยนั่นเองนะคะสิ่งที่ไม่ดีด้วยแล้วคุณจะได้ตระหนักเข้าใจว่าอดีตคุณก็เคยนะคะเคยอ่อมเคยโยมมากว่าคุณจะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ได้นั่นเองโอ้โหโคตรดีเลยอะทุกคนนี่ค่ะ อสูรกายอสูรกายอสูรเรียกทรัพย์ยายักษ์เขย่าเมืองช้างเผือกเหยียบนาพระยาเหยียบเมือง นะคะโอ้โหทุกคนอสูรเรียกทรัพย์คืออะไรนี่คือพระรามพระรามเวลาท่านโกรธท่านเป็นยังไงคะยิงทศกัณฐ์นะคะเวลานี่คือ The Devil อย่าใจร้อนนั่นเองนะคะเวลาได้อะไรมาง่ายๆนะคะจงมีสตินะคะเข้าใจตัวเองนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะสิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จความแข็งแกร่งพระยาเหยียบเมืองนะคะแล้วนี่ยิ่งกว่าพญาเหยียบเมืองพญามาในนามนะคะเหยียบเมืองด้วยเหยียบลาดเหยียบเสือด้วยนะคะเหยียบเสือสเตนเห็นไหมคะพญาเหยียบเมืองเหยียบแบบช้างเบียบ เหยียบแบบช้าง เหยียบแบบเสือ คือผู้ยิ่งใหญ่แห่งเจ้าป่าทั้งสอง เห็นไหมคะ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเจ้าป่าทั้งสอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสุขและคือความแข็งแกร่งในชีวิตคุณ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว Strength นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ คุณเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ และพระราม พระราม The Devil นะคะ The Devil พระรามอสูรเรียกทรัพย์ เห็นไหม นี่คืออสูรเรียกทรัพย์ เมื่อไหร่ที่พระรามโกรธ คุณคิดว่านานๆพระรามโกรธจะเกรี้ยวกราดไหมคะ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วค่ะ สิ่งที่ใครทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะนะคะ Strength คือความสำเร็จที่คุณจะได้มา คุณได้นั่งบัลลังก์แน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 อันนี้คืออะไรคะ นี่คือ6นะคะ 6ถ้วย ความรักความสุขของคุณที่คุณปรารถนา คุณโหยหา คุณอยากมีความรัก คุณอยากมีความสุข สุขทั้งครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะนะคะ วันเสาร์5นี้ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ วันนี้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับความสุขมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปไหว้เสาห้านะคะ นี่คือศาลจากเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหลักเมือง ไม่ว่าคุณจะอยู่แดนไกลขนาดไหน เมื่อคุณศรัทธาสิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นกับคุณแต่อย่าลืมไปไหว้พระธาตุด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ